สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆฮะก็มาพบกับช่องร้านขนมถ้วยลาวาบ้านคุณพลอีกนะครับสำหรับค่ำคืนวันนี้นะวันนี้นะฮะเราก็มี มื้อค่ำๆ ซีซาร์มาอีกนะฮะวันนี้ก็จะมี กุ้งแม่น้ำเผาไซส์ ใหญ่ๆเลยนะใหญ่พอสมควรนะครับแล้วก็มีกุ้งดอง ปลาแซลมอนดองแล้วก็นี่สาหร่าย มีสาหร่ายด้วยนะครับแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด ฉ่ำๆเผ็ดๆเลยนะครับแต่ก็ไม่เผ็ดมากผมเป็นคนที่ไม่ได้ทานเผ็ดมากมายนะครับแล้วก็ ข้าวสวยหนึ่งถ้วยก็เหมือนเดิมฮะไม่ต้องพูดเยอะฮะเราซัดกันเลยดีกว่าของกำลังอร่อยนะครับ เอา กุ้งดองก่อนเลยนะครับนี่ จุ่มเข้าไปเลยฮะ นะฮะประมาณนี้เลยครับ อันนี้ แซลมอนดอง กับข้าวสวยนะครับอร่อยจริง มีผักด้วย ผักของเราเอง นี่ ขออภัยครับน้ำหยดเลยครับ ปูไข่ดอง กับข้าวสวยนะครับ ขูดลงไปเลย ก็ กินนะ อร่อยเผ็ดด้วยร้อนด้วย ห่อเข้าไปเลย ก็เหมือนเดิมฮะ เป็นคลิปสั้นเหมือนเดิมก็ เดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปซัดต่อหลังใหม่อีกทีก็ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะที่รับชมแล้วก็รับ ดูกันตรงนี้ฝากยังไงก็ฝากติดตามช่องร้านขนมถ้วยลาวาบ้านคุณพลด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะที่ ติดตามอยู่ก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามแจ้งเตือนด้วยนะครับจะได้ เห็นคลิปใหม่ๆที่ผมลงให้นะครับก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับเดี๋ยวไป ซัดต่อหลังใหม่นะครับสวัสดีครับ